สวัสดีค่ะกลับพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ แปดสิบสี่ ค่ะ รีวิว วันนี้นะคะหยกก็จะมารีวิวรถกระบะที่มาแรงที่สุดในตอนนี้เลยนะคะคุณลูกค้ามาแรงขับดีสวยช่วงล่างดีมากๆเลยนะคะ เป็นคันนี้เลยทะแดน Ford Ranger Raptor Cab สี่ นะคะ สองจุดศูนย์ Turbo สี่คูณสี่ นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบเก้า นะคะคุณลูกค้าเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยงามมากนะคะ คุณลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสีตัวเรือนของเขากันก่อนนะคะ สีตัวเรือนคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีแดงสวยงามแบบนี้เลยลูกค้าเด่นสะดุดตาแน่นอนนะคะ แล้วก็มองด้วยตาเปล่าตอนนี้นะคะ สีเต็มสีสมบูรณ์ไม่มีรอยเศษหินกระเทาะเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้เลยลูกค้าเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ทรงกลมเลยนะคะ สว่างไสวแน่นอน แล้วก็มีไฟ daylight แบบนี้ให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าออปชั่นจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะคะ แล้วก็โคมไฟใสๆไม่มีบิ่นไม่มีแตกเลยนะคะ แล้วก็กันชนหน้านะคะ มาเป็นสีดำเท่ๆแบบนี้เลยลูกค้าเข้ากับตัวรถมาก มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบนี้เลยนะคะ ระบบไฟก็ยังเป็นปกติทุกดวงนะคะคุณลูกค้า ด้านหน้าสวยงามมากคุณลูกค้ากระจังหน้าก็เป็นฟอร์ดตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยเท่มากสปอร์ตมากคุณลูกค้า ไม่มีตำหนิแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ คุณลูกค้าแทบไม่มีรอยขีดข่วนเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่านะคะ อ่าล้อคันนี้นะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากคุณลูกค้าก็จะเป็นล้อแม็กที่ลูกค้าเก่าเขาตกแต่งมานะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ยกรถขึ้นสูงนิดนึงด้วยนะคะ แล้วก็แม็กสวยงามมากคุณลูกค้าไม่มีรอยขูดของฟุตบาทเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ ยางคันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ขอบ ยี่สิบสอง นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ปียางก็จะอยู่ที่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ แต่ดอกยางอะไรของเขานะคะ คุณลูกค้ายังใช้ได้อีกปี สอง ปีเลยนะคะโอเคมาในส่วนของภาษีนะคะ ก็จะหมดวันที่ สี่ ตุลาปี หกห้า นะคะ คุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้ามาซื้อหลังจากภาษีหมดนะคะ เราก็จะต่อภาษีให้ฟรีๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อก็มาเท่แบบนี้เลยลูกค้าไม่มีบิ่นไม่มีแตกแต่อย่างใดเลยนะคะ โอเค มาในด้านข้างของเขากันบ้างดีกว่าด้านข้างนะคะ มีแหลกหลังคาเท่ๆแบบนี้เลยลูกค้า สภาพสวยงามมากนะคะ แล้วก็มาพร้อมกันสาดสีดำที่แบบว่าสภาพสมบูรณ์แบบมากคุณลูกค้าไม่มีบิ่นไม่มีแตกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มดำรอบคันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่มีเป็นขั้นบันไดเท่ๆเขียนว่า Raptor เลยลูกค้าเป็นรุ่นของเขาเป็นชุดแต่งของเขาเลยนะคะ สวยงามแล้วก็เท่มากๆ เดี๋ยวเราไปดูเม็ดอาร์คกันของเขากันดีกว่านะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวที่สภาพสวยงามมากลูกค้า ไม่มีย้อมแมวไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ ดูเลยตะเข็บไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะ คุณลูกค้าก็คือรอยขันน็อตเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าแทบไม่มีรอยขันน็อตเลยนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีรมดำเล็กๆน้อยๆคุณลูกค้า บอกเลยว่าสภาพสวยงามมากคุณลูกค้านางฟ้าเลยนะคะ ไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ โอเค มาดูด้านนี้กันบ้างดีกว่านะคะ บอกเลยใครที่กำลังตามหารถกระบะสุดเท่อยู่นะลูกค้า แนะนำเป็นคันนี้เลยเพราะว่าเขาเท่มากอ่ะแล้วก็ดูสภาพเขานะคะ บอกเลยว่าสมบูรณ์แบบมากคุณลูกค้าเม็ดอาร์ก็คือเรียงตัวกันสวยเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะ คุณลูกค้าก็อาจจะมีรอยขันมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่รับประกันเลยนะคะว่ารถคันนี้จะไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ ถ้าลูกค้าตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ โอเคมาในแผงข้างด้านนี้กันบ้างดีกว่าคุณลูกค้านี่สภาพก็เช่นเดียวกันเลยคุณลูกค้า ไม่มีถลอกไม่มีแบบรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นแคปสี่ประตูแบบนี้เลยลูกค้าใช้งานง่ายสะดวกสบายสุดๆแล้วก็บอกเลยว่าคันนี้คือเท่ยืนหนึ่งมากๆนะคะ โอเคมาด้านหลังเขากันบ้างดีกว่านะคะ ด้านหลังนี่ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามที่อยู่ตรงนู้นนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ระบบไฟก็ยังทำงานเป็นปกติทุกดวงแน่นอนนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่ลูกค้าเก่านะคะ ตกแต่งมาอย่างสวยเลยลูกค้าเป็นของบา Mountain Top นะคะ คุณลูกค้านี่เป็นปิดหลังคากันฝนกันอะไรให้ด้วย แล้วก็วัสดุก็คือเท่มากคุณลูกค้าเป็นรถแต่งแบบพร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายนะคะ เป็นรูปทรงแนวตั้งแบบนี้เลยลูกค้าระบบไฟก็ยังทำงานเป็นปกตินะคะ แล้วก็โคมไฟไม่มีบิดไม่มีแตกเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี่เขียนแบบว่าตัวเท่ๆเลยลูกค้าเป็นสีดำนะคะว่า Ranger Raptor นะคะนี่คือเท่มากแล้วก็ด้านหลังบอกเลยว่ามีระบบปลอดภัยนะคะนั่นก็คือกล้องหลังให้นะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์กันชนเนี่ยมีด้วยกันถึง สี่ จุดเลยคุณลูกค้าแล้วก็ด้านหลังนี่มาพร้อมกับที่ขั้นบันไดเท่ๆแบบนี้แล้วก็ ที่ลากนะคะนี่สำหรับแบบว่าขึ้นเขาอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าคันนี้เขาแบบขึ้นเขาลงห้วยได้อย่างสบายมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่คุณลูกค้ากระบะขับสี่แล้วก็เป็นแบบว่าสี่ประตูด้วยรถพร้อมใช้งานจริงคุณลูกค้ารถน่าใช้มากแล้วก็เท่มากเลยนะคะ นี่มาดูเม็ดอาร์คด้านหลังคุณลูกค้าโครงสร้าง แล้วก็แบบว่าตะเข็บอะไรต่างๆ ไม่มีบิดเบี้ยวใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ สภาพดีมากแล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะ สภาพก็คือไม่มีรอยขีดข่วนอีกเช่นเดียวกันลูกค้า แบบว่าตำหนิน้อยมากๆคันนี้แล้วก็ย้ำกันอีกทีด้วยนะคะคุณลูกค้าว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน โอเค มาดูทางด้านนี้กันบ้างดีกว่านะคะนี่ประตูหน้าเลยนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังแน่นอนนะคะอ่าสวยงามมาก แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะคุณลูกค้านี่สวยงามสีก็สวยนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูออปชันทางด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะ โอเคเข้ามาด้านในแล้วนะคะคุณลูกค้าแล้วก็สตาร์ทรถเรียบร้อยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นแบบ push start แล้วนะคะ แล้วก็ระบบทุกอย่างตัว push start ก็คือไม่มีตำหนิเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีภายในนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะคุณลูกค้าแทบทั้งคันเลย อาจจะมีสีเทาตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่บอกก่อนเลยว่าด้านในสะอาดมากคุณลูกค้าไม่มีติดโทรมเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ รูปทรงเท่มากคุณลูกค้า แล้วก็ตำหนิเนี่ยก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็การบังคับพวงมาลัยก็คือไม่มีติดขัดใด ๆ เลยทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมี paddle shift ด้วยคุณลูกค้านี่เหมาะมาก สายซิ่งสายอะไรคือคันนี้คือครบจบในคันเดียวแบบของจริงนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวเราลองมา test ระบบด้วยการเพิ่มเสียงจากพวงมาลัยของเขากันดีกว่านะคะอ่านี่ นี่คุณลูกค้าขึ้นลงได้เป็นปกติเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะไอเรือนไมล์นะคะ คุณลูกค้าเรือนไมล์คันนี้ก็จะเป็นเรือนเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกนะคะ ระบบทุกอย่างก็ยังเป็นปกติไม่มีไฟขึ้นโชว์เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านขวามือหยกตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าปุ่มที่เป็นออโต้นะคะ นี่ระบบการทำงานของเขานะคะ ก็ยังเป็นปกติทุกอย่างคันนี้ไม่มีรวนเลยลูกค้าสภาพนางฟ้ามากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นคอนโซลหนังสีดำเท่ๆแบบนี้เลยลูกค้าคอนโซลสะอาดสะอาดเลยนะคะ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับจอมีเดียนะคะ ที่เป็นจอระบบ touch screen แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ก็จะสามารถฟังวิทยุได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มีระบบ Navigator ด้วยนะคะ บอกเลยว่าออปชั่นครบมากคุณลูกค้า แล้วก็แอร์คันนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องไปเติมน้ำยาแอร์เพิ่มเลยลูกค้าเย็นถึงใจแน่นอนนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับแอร์ปรับอะไรต่างๆ คุณลูกค้านี่หมุนได้หมดเลยนะคะ ไม่มีปุ่มไหนที่แบบว่าหมุนไม่ได้เลยนะคะ นี่ก็คือครบเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ใส่โทรศัพท์ใส่อะไรต่างๆ คุณลูกค้า แล้วก็มีที่ใส่เสียบชาร์จแบตตรงนี้ด้วยนะคะอ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็นปุ่มอะไรของเขาก็คือ ไม่มีตำหนิเลยลูกค้า แล้วก็อันนี้เป็นปรับขับสี่ขับสองนี่ก็คือพร้อมเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้ก็ยังจะเป็นเกียร์ออโต้อีกลูกค้าบอกเลยว่าขับง่ายสะดวกสบายทันสมัยมากๆนะคะ แล้วก็ช่วงล่างอะไรทุกอย่างดีหมดเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่แก้วน้ำนะคะ สามารถใส่ได้ถึงสองแก้วเลยลูกค้า แล้วก็ที่พักแขนนะคะ นี่เก็บของได้แบบยิ่งใหญ่อลังการมากคุณลูกค้า โอเค แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังกลับนะคะคุณลูกค้าของเดิมของแท้แน่นอนนะคะ เขียนว่า Raptor ตัวโตๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สภาพบอกเลยว่าสวยงามมาก ไม่มีแตก ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็ ฟองน้ำไม่ยุบตัวนะคะ ตรงปีกตรงอะไรก็คือไม่มีรอยยับเลยลูกค้าสวยงามมาก แล้วก็ทรงสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ดูหรูหราอีกด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงตรงด้านหลังของเขากันบ้างดีกว่าว่าจะกว้างขวางขนาดไหนนะคะ ถ้าเป็นกระบะสี่ประตูแบบนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ โอเค เข้ามาด้านหลังแล้วนะคะคุณลูกค้านี่แล้วก็เป็นสี่ประตูแบบนี้ก็คือขึ้นง่ายนะคะ ลงง่ายขึ้นง่ายสะดวกเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังกว้างขวางมากๆคุณลูกค้านั่งได้สามคนไม่มีเบียดเลยนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยลูกค้า แล้วก็สภาพสวยงามเช่นเดียวกันเลย ไม่มีแตกไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยขีดข่วนฟองน้ำไม่ยุบตัวไม่มีรอยเปื้อนอะไรทั้งนั้นนะคะ สภาพสวยงามมากแล้วก็ยังสามารถนี่ดึงออกมาเป็นที่พักแขนเท่ๆแบบนี้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถวางแก้วน้ำได้ถึงสองแก้วเลยลูกค้า แล้วก็เบาะอันนี้นะคะ ถ้าไม่ต้องการก็สามารถพับแล้วก็เก็บของด้านในเพิ่มได้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังยังไม่พอนะคะ นี่ยังมีที่เสียบสายนะคะ เป็นปลั๊กเลยลูกค้าปลั๊กสามตาให้แบบนี้จุกๆไปเลยนะคะ แล้วก็มีที่จุดบุหรี่ให้อีกอันหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าใครที่กำลังตามหารถกระบะนะคะ คุณลูกค้าที่สามารถขึ้นเหนือลงใต้ไปกับเราได้ทุกที่เลยนะคะ แล้วก็แถมความเท่ความสปอร์ตแบบยืนหนึ่งมาให้ก็ต้องเป็นคันนี้เลยลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เพราะว่าขับดีมากจริงๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันบ้างดีกว่าค่ะ โอเค เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าเข้ามาดูตัวเครื่องได้เลยนะคะ นี่เครื่องแห้งๆไม่มีรั่วซึมแบบนี้เลยนะคะ กรอบสวยงามมากเป็นเครื่องเดิมๆของเขาเลยนะคะ คุณลูกค้าเครื่องเดิมเครื่องแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงก็ของเดิมของแท้อีกแน่นอนเช่นกันนะคะ ลายสลักอะไรเม็ดอาร์คอะไรก็คือยังติดอยู่ครบไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ค้ำชงค้ำชกสวยงามนะคะคุณลูกค้าแล้วก็รอยน็อตอะไรต่างๆ ก็คือรอยน็อตขยับน้อยมากนะลูกค้าสมกับที่เป็นรถบ้านมือเดียวจริงๆนะคะ ก็คือ แบบ สภาพนางฟ้าเลยลูกค้าคันนี้นะคะ รอยน็อตก็คือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่สี่สูบนะคะ แล้วก็เครื่องขนาด สองพัน ซีซีนะคะ แล้วก็ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขาทางด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Ford Ranger Raptor นะคะ Cab สี่ สองจุดศูนย์ Turbo ขับ สี่ ด้วยนะคะ แล้วก็รถคันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองลูกค้าไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนรถเข้าศูนย์ตลอดนะคะ แล้วก็ในส่วนของราคานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ เพราะว่านี่เจ้าตัวนี้ก็คือสุดเท่สุดจ้าบเลยนะคะ ช่วงล่างก็ดีเกียร์ก็ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ได้สภาพนางฟ้าแบบนี้ไปเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ทางแปดสี่คาของเรานะคะ ก็มีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะ ภายใน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก หนึ่ง เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปีด้วยเช่นกันนะคะ ใครสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ หรือ ไลน์ นะคะ แอท แปดสิบสี่ CarCenter นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แปดสิบสี่ CarCenter นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ แปดสิบสี่ CarCenter Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หยกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ให้รถสภาพเหมือนใหม่ รับเพิ่มไปเลยฟรีๆค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car for Sure.